สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรักครับพบกับทนายเดชาหรือทนายจุกรูนะครับ ตอนนี้นะครับมีการนำเสนอข่าวมีการโพสต์การแชร์เกี่ยวกับข้อมูลสุขภาพของบุคคลนะครับเช่นเป็นโรคจิตบ้างบ้าบ้าง นะเป็นโรคเบาหวานความดันหัวใจอะไรต่างๆนะครับ นะครับก็อยากจะกราบเรียนพี่น้องประชาชนนะครับกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะครับเขาห้ามเผยแพร่ข้อมูลสุขภาพของบุคคลนะครับยกเว้น ได้รับความยินยอมและไม่มีกฎหมายใดให้อำนาจดังนั้น นักข่าวตำรวจ นะหรือใครก็ตามที่ชอบนำเสนอข้อมูลสุขภาพของบุคคลอื่นเช่น คนนี้เป็นคนตาเขคนนี้เป็นคนเป็นโรคเบาหวานความดันเป็นโรคจิตนะหรือป่วยหรืออะไรต่างๆไม่สามารถนำเสนอได้การนำเสนอข้อมูลข่าวสารหรือการโพสต์การแชร์ไม่ว่าคุณจะเป็นตำรวจไม่ว่าคุณจะเป็นนักข่าวหรือคุณจะเป็นใครก็ตามกฎหมายห้ามโดยเด็ดขาดในการนำเสนอข้อมูลสุขภาพของบุคคลอื่น มีโทษจำคุกหกเดือนนะครับลองเข้าไปดูนะครับมาตราเจ็ดของกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพนะครับ ก็ติดตามเพจทนายคลายทุกข์ได้ความรู้ทุกวันได้รู้ข้อกฎหมายทุกวันและจะไม่ทำผิดกฎหมาย ติดตามหาความรู้กับเพจทนายคลายทุกข์เพจทนายตัวจริงไม่ใช่ทะแนะจุกรูนะครับเห็นว่าดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์นะจ๊ะจุกรู